เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ในแอปเป๋าตังเปลี่ยนทำไม เปลี่ยนยังไง ไปดูคลิปนี้ครับ ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมได้ทำการอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังไปแล้วนะครับ แล้วก็พบว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเราสามารถอัปเดตรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ สามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้เหมือนแอปธนาคารแล้วนะครับ เราก็ลองมาดูว่ามันเปลี่ยนยังไงแล้วกันนะครับ กดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะฮะเนี่ยเนี่ยที่เป็นรูปคนเนี่ยนะ ก็กดเข้าไปจึ๊ก นะครับ มันก็จะมีเมนูขึ้นมาว่าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ถ่ายรูปเลือกรูปหรือว่ายกเลิกนะครับ ถ่ายรูปก็คือใช้กล้องโทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายรูป ใหม่นะครับ แล้วก็เลือกรูปก็คือเลือกรูปจากในเครื่องนะครับ ถ่ายรูปใหม่เลยนะอ่ะตั้งกล้องมา อืมเอารูปนี้แล้วกัน โอเค พอได้รูปเราก็กดตกลง อ๋อ มันจะเป็นวงกลมด้วยนะครับ คือนี่มันเต็มหน้าเต็มจอไป แสดงว่ารูปโปรไฟล์มันเต็มหน้า เดี๋ยวเอายกเลิก เอาใหม่ เอาใหม่ ถ่ายใหม่ ถ่ายใหม่ ต้องออกห่างๆนิดนึงนะครับ อืม เอาสักขนาดนี้ อ่า โอเค เออ รูปนี้พอได้หน่อย ยืนยัน นะครับ พอเราถ่ายเสร็จเรียบร้อย แล้วกดยืนยันไป อ้าว เปลี่ยนแล้ว เห็นไหมทุกคน นี่ รูปผมเปลี่ยนไปแล้ว รูปผม รูปโปรไฟล์นะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ในแอปเป๋าตังง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ชื่นชอบคลิป อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ